ทีนี้เพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับเรามาดูว่าสภาพพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเป็นอย่างไรครับ แผนที่ที่ปรากฏอยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็นแผนที่ซึ่ง เราได้ใช้ ภาพถ่ายนะครับกับแผนที่และก็ได้มีการกำหนดจุดที่มีความสำคัญทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะได้มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับทางด้านนู้นของท่านผู้ชมนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับถ้าเข้ามาทางนี้ก็จะเป็นฝั่ง กัมพูชานะครับฝั่งกัมพูชาจะอยู่ทางด้านนี้แล้วก็เราจะเห็นครับว่ามีถนนที่เรียกว่าถนนสีเพน ซึ่งเป็นถนนที่ มีการ ตัดนะครับอาจจะเรียกว่าเลียบนะครับตามแนวชายแดนของไทยกัมพูชานะครับแต่ว่าที่ปรากฏอยู่ในบริเวณนี้ก็จะอยู่ในฝั่งไทย นะครับ ขณะเดียวกันครับในบริเวณนี้เนี่ยมีความสลับซับซ้อนขึ้นไปอีก ก็คือว่านอกจากที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเรามีจุดที่เป็นหลักเขตคือหลักเขตที่ 46 นะครับ ซึ่ง ลงไปถึงหลักเขตที่ 47 ข้างล่างของจอนะครับมีเส้นสีขาวที่เป็นเส้นตรงเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวที่เป็นเส้นตรงระหว่างหลักเขตแต่ยังไม่ใช่เส้นเขตแดนเนื่องจากว่าการเจรจายังไม่มีข้อยุตินะครับว่าเส้นเขตแดนเป็นอย่างไรอันนั้นก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้ว ปัญหาที่สองก็คือบริเวณนี้เช่นเดียวกับอีกหลายสิบจุดก็ว่าได้นะครับตลอดแนว ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมีชุมชนกรณีนี้ก็เป็นชุมชนของกัมพูชา นะครับซึ่งมาคร่อมอยู่บนเส้นสีขาวอย่างที่พี่น้องจะเห็นในจอนะครับว่าตัวชุมชนนั้นเนี่ยจะคร่อมอยู่ ลักษณะของการที่มีการคร่อมหรือบางคนก็บอกว่าเป็นการรุกล้ำกันไปกันมาของชุมชนทั้งไทยและกัมพูชาตลอดแนวเนี่ยครับมีมากกว่า10จุดครับ ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีความแตกต่างกันไปบางจุดเขาก็บอกว่ากัมพูชาได้เปรียบไทยเสียเปรียบบางจุดเขาก็บอกว่าไทยได้เปรียบกัมพูชาเสียเปรียบอย่างนี้เป็นต้น นะครับซึ่งผมก็จะได้กล่าวต่อไปว่า ประเด็นนี้จะมีผลกระทบต่อเรื่องของเขตแดนหรือต่อเรื่องของอธิปไตยหรือไม่อย่างไรนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับบุคคลทั้ง7ครับก็ได้นั่งรถนะครับ ตามถนนสีเพนนะครับซึ่งอยู่ในจอ เวลานี้บนจอเนี่ยผมก็จะฉายให้ดูนะครับว่า เมื่อเขาลงจากรถนะครับซึ่งเขาลงจากรถในบริเวณจุดสีแดงตรงนี้ครับ ถนนสีเพนที่วิ่งเข้ามาจากทางด้านนู้นนะครับขึ้นมาเนี่ยเขามาลงรถตรงนี้แล้วก็เดิน ลงมานะครับทางนี้ ในบริเวณทุ่งนาเนี่ยครับที่พี่น้องประชาชนจะเห็นในจอนะครับเป็นวิดีโอที่จะถ่ายต่อเนื่องเลยนะครับจากนี้ไปก็คือจะถ่ายต่อเนื่องเส้นทางเดินของบุคคลทั้ง7นะครับแต่ว่าเราจะทำให้ วิดีโอเนี่ยเร็วนะครับเนื่องจากว่าความยาวของวิดีโอเนี่ย23 นาทีนะครับเราก็จะมีการฉายให้เห็นเท่านั้นเองนะครับว่าการเดินนั้นต่อเนื่องอย่างไรนะครับส่วนในจอเล็กของทีวีของพี่น้องนะครับทางด้านขวาเนี่ย เมื่อ7คนเดินไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีจุดแล้วก็เส้นสีแดง ที่บอกอยู่ว่า เขาเนี่ยกำลังจะเดินไปอยู่ที่จุดไหนของแผนที่ในแผนที่ใหญ่ซึ่งอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับเอาละครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า บุคคลทั้ง7ครับได้เดิน นะครับลงมาจากจุดที่ลงจากรถเนี่ยครับ ไล่ลงมานะครับแล้วก็ผ่านเส้นประตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นเส้นที่เป็นแนวลวดหนาม ลวดหนามตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากที่ชุมชนของกัมพูชาเนี่ยเข้ามาซึ่งเข้าใจได้ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในช่วงที่มีการสู้รบหลบหนีกัน ก็มาครอบครองพื้นที่อยู่ในบริเวณนี้ นะครับเมื่อมีการครอบครองพื้นที่อยู่ในบริเวณนี้แต่ยังไม่สามารถที่จะกำหนดเส้นเขตแดนกันได้ ก็มีการตกลงกันนะครับแล้วก็ใช้ปฏิบัติอย่างนี้ในหลายจุดครับตลอดแนวชายแดนก็คือว่าก็จะมีการกำหนดแนวว่าทำอย่างไรอย่าให้การรุกล้ำนั้นมีการขยายตัว ก็จะมีการกำหนดแนวเอาไว้ก็จะเป็นตัวรั้วลวดหนามนะครับซึ่ง อันนี้ปัจจุบันก็ไม่มีลวดหนามแล้วแต่จะมีเส้นแนวปูนอยู่ในตอนแรกของวิดีโอพี่น้องจะเห็นว่าเขาเนี่ยนะครับทั้ง7คนเนี่ยครับจะเดินลงมาแล้วก็ผ่านแนวเสาตรงนั้นมาเมื่อเขาลงมานะครับ จากตรงนั้นนะครับในภาพขณะนี้บนจอเนี่ยจะเห็นว่าเขาได้เดินเลี้ยวขึ้นถนนครับ เลี้ยวขึ้นถนนที่ปรากฏอยู่ในภาพขณะนี้ก็คือถนนที่เป็นเส้นประตามแนวตรงนี้ขึ้นไปครับ ความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพูดกันมากว่า หนึ่งบุคคลเหล่านี้ถูกจับกุมอยู่ในบริเวณทุ่งนาไม่ใช่นะครับจะเห็นว่าในบริเวณทุ่งนาเนี่ยเขาเดินผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ประการที่สองเนี่ยมีการพูดกันว่าเขาถูกจับบนที่ดินซึ่งมีเอกสารสิทธิ์ คือนส3ของนายเบ ปรากฏว่านส3ของนายเบเนี่ยครับจะอยู่ที่หลักเขตที่46ตรงนี้ครับ ฉะนั้นเมื่อเขาได้เดินมาถึงตรงนี้แล้วเลี้ยวไปเนี่ยครับจะชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ถูกจับในทุ่งนาไม่ได้ถูกจับอยู่บนพื้นที่นส3ของนายเบ แต่เขาได้เดินเข้ามาซึ่งถ้าดูอย่างนี้ก็คือเหมือนกับเขากำลังเดินเข้ามาลึกเข้ามาในเขตของไทย แต่ว่าในวิดีโอเมื่อสักครู่ก็จะเห็นเช่นเดียวกันว่าเมื่อเขาเดินมาถึงตรงนี้ครับ เขาไม่ได้ตรงไปครับเขาเลี้ยวซ้ายเข้ามาตามถนนที่เป็นถนนใหญ่นะครับคือแนวถนนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็เมื่อเขาเลี้ยวมาแล้วก็มีการไปทักทายซื้อของตามร้านค้าแล้วก็จะเดินลงมาตามแนวถนนตรงนี้นะครับเลยมาอีกสี่แยกหนึ่งแล้วก็เดินเข้าต่อไป แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับตอนจบของวิดีโอเนี่ยนะครับเขาก็จะไปอยู่นะครับในบริเวณนี้ครับอยู่ที่จุดตรงนี้ครับ จุดสีน้ำเงินในแผนที่ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนให้ทราบครับว่า จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ย แสดงให้เห็นว่าการดำเนินการต่างๆของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไร มีการถามว่า เราได้ปฏิบัติอย่างไรบ้างเมื่อวันที่ 29 นะครับหลังจากปรากฏเป็นข่าว สิ่งที่รัฐบาลได้พยายามทำก็คือได้พยายามเจรจากับทางกัมพูชา ว่า เหตุการณ์ใดๆก็ตามซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณเขตแดนเนี่ยครับ ในเมื่อเส้นเขตแดนยังไม่เป็นที่ยุติเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าจะมีการส่งคืนตัวบุคคลมานะครับอย่าไป ขึ้นโรงขึ้นศาลหรืออะไรทั้งสิ้น นะครับ ก็ได้พยายามเจรจาครับแต่ปรากฏว่าบุคคลทั้ง7เนี่ยก็ถูกนำตัวไปที่พนมเปญ นะครับวันรุ่งขึ้น นะครับผมก็ได้มีการเรียกประชุม ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับพี่น้องประชาชนก็อาจจะจำได้แล้วก็เย็นวันนั้นครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็จึงได้เดินทางไปที่กัมพูชาเพื่อสอบถามว่าเหตุใดนะครับในกรณีเช่นนี้เนี่ยจึงไม่ได้มีการดำเนินการในการที่จะส่งตัวกลับมา สิ่งที่กัมพูชา บอกก็คือว่าอ้างว่ากลุ่มบุคคลทั้ง7นั้นเนี่ยได้ล้ำเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชาอย่างชัดเจน นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ได้ให้วิดีโอ นะครับซึ่งก็ถ่ายโดย คณะที่เดินทางเข้าไปนี่แหละครับ20 กว่านาทีที่พี่น้องได้ชมไปเร็วๆเมื่อสักครู่เพื่อชี้ให้เห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยได้เข้าไปจริง เมื่อเราได้วิดีโอชิ้นนี้กลับมานะครับ เราก็มาตรวจสอบครับ เราก็มาตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร นะครับก็ปรากฏว่าในเบื้องต้นเนี่ย นะครับทางกัมพูชาเนี่ยอ้างว่าได้จับกุม คนทั้ง7เนี่ยครับในบริเวณที่เป็นจุดสีแดงครับ ที่อยู่ข้างล่างตรงนั้น นะครับที่ในพื้นที่จริงเนี่ยก็จะเป็นทางเข้าของวัดที่เรียกว่าวัดโจ๊กเจียนะครับวัดก็จะ ร่นเข้ามาทางด้านนี้ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไรและเราถือว่าเราได้วิดีโอ20 กว่านาทีมาแล้วใน20 กว่านาทีนี้ก็เห็นได้ชัดว่าคนของเรานั้นก็เดินไปเรื่อยๆนะครับและก็ยังไม่ได้ถูกจับกุม นะครับแล้วก็สันนิษฐานได้ว่า ถ้าจะถูกจับกุมก็ต้องเป็นการถูกจับกุมระหว่างจุดที่ปรากฏเป็นจุดสุดท้ายในวิดีโอนะครับเพราะเราก็สันนิษฐานว่าวิดีโอถูกปิดถูกยึดไปแล้วก็อยู่ในระหว่างจุดนั้นก็คือจุดสีน้ำเงินกับจุดสีแดง หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ส่งเจ้าหน้าที่ของเราครับ เข้าไปนะครับในพื้นที่เพื่อที่จะให้ทางกัมพูชายืนยันว่าการจับกุมเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร นะครับอันนั้นก็จะเป็นค่ำของวันที่31เดือนธันวาคมวันส่งท้ายปีเก่าเนี่ยแหละครับ ในวันที่31นั้นเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยนะครับทางกัมพูชาก็พาไปที่จุดสีแดง แล้วก็บอกว่านั่นคือจุดที่ได้มีการควบคุมตัว พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ แล้วเราก็บอกว่าขอวัดพิกัด ก็เก็บพิกัดมานะครับขณะเดียวกันครับทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็รอบคอบ เห็นว่าการที่จะไปบอกว่าคนเหล่านี้ถูกจับที่จุดสีแดงเนี่ยอาจจะเป็นคำกล่าวอ้างฝ่ายเดียวของกัมพูชา เราจึงขอว่า ย้อนกลับไปที่จุด ที่เป็นจุดสีน้ำเงินคือจุดสุดท้ายนะครับที่ปรากฏอยู่ในวิดีโอที่เรารู้เป็นจุดสุดท้ายเนี่ยมี สิ่งที่สังเกตได้เช่นศาลพระภูมินะครับเพราะว่าจากวิดีโอแล้วก็จากภาพที่พี่น้องประชาชนเห็นตรงนี้ครับที่เรามาทำเป็นแผนที่เนี่ยเราจะสามารถไล่ได้เลยอย่างที่ผมไล่พี่น้องเห็นว่าเลี้ยวขึ้นถนนผ่าน3แยกผ่าน4แยกผ่านบ้านกี่หลังกี่หลังมา เราก็ได้ไปวัดพิกัด ตรงนั้นเช่นเดียวกัน นะครับเมื่อวัดพิกัดออกมาแล้วข้อเท็จจริงที่ปรากฏขณะนี้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นจุดสีน้ำเงิน หรือจุดสีแดงนะครับเมื่อทาบลงกับเส้นที่เป็นเส้นตรงระหว่างหลักเขตที่46กับหลักเขตที่47นั้น ปรากฏว่าอยู่ฝั่งทางด้านนี้ครับ เหตุผลนี้แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมถึงต้องอธิบายว่าแนวปฏิบัติเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ แน่นอนครับถ้าเป็นกรณีซึ่งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นนอกแนวเขตลวดหนามไปเลยอันนั้นชัดเจนแหละครับว่าเป็นเรื่องที่เป็น เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเท่านั้นที่จะไปดำเนินการอะไรได้ฝ่ายเขาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นระหว่างแนวบริเวณลวดหนามกับเส้นที่เป็นเส้นตรงระหว่างหลักเขตนั้นนะครับที่ผ่านมาก็เคยมีครับที่มีการ ที่พี่น้องประชาชนหรือบางคนเข้าไปแล้วก็จะถูกทางกัมพูชาเนี่ยควบคุมตัวประสานมาอย่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยแล้วก็ในที่สุดก็มีการส่งตัวคืนมา แต่ในกรณีนี้เนี่ย มันเลยเส้นที่เป็นเส้นตรงระหว่างหลักเขต 46 47 ซึ่งถือว่าเป็นแนวเขตปฏิบัติการ ที่เราใช้อยู่ จริงครับเราบอกว่าเรายังไม่รู้ว่าเขตแดนอยู่ที่ไหน แต่แน่นอนครับเราก็ต้องหาจุดใดจุดหนึ่งซึ่งเป็นเส้นแบ่งในแง่ของการปฏิบัติมิฉะนั้นแล้วถ้าเราบอกว่าไม่มีเส้นเขตแดนอยู่ในขณะนี้หรือไม่สามารถตกลงได้เรื่องเส้นเขตแดนนั้นใครจะทำอะไรก็ได้ไกลแค่ไหนใกล้แค่ไหนก็ทำได้คงจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าความจริงเส้นนี้ก็ต้องถือว่าทั้งสองฝ่ายเองก็ยังโต้แย้งกันอยู่ว่าเป็นเส้นเขตแดนหรือไม่ แต่ที่ใช้ในแนวปฏิบัติก็อย่างที่ผมได้กราบเรียนเมื่อสักครู่และก็ปฏิบัติกันอย่างนี้มานะครับก็ต้องถือว่าชุมชนเนี่ยอยู่มาแล้วประมาณ30 ปี ก็ปฏิบัติกันเช่นนี้มาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีการไปพูดกันว่า มันจะอยู่ฝั่งไทยหรืออยู่ฝั่งกัมพูชา แต่แนวปฏิบัติที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยทำให้มีความเข้าใจได้ว่าทำไมปฏิบัติเช่นนี้ แต่เมื่อปฏิบัติเช่นนี้แล้วเนี่ย ทางรัฐบาลไทยก็ไม่ได้อยู่เฉยครับ เมื่อได้พิกัดเมื่อเอามา ตรวจสอบกับแนวของเส้นระหว่างเขตหลักเขตแล้วนะครับเราก็ได้มีการทำหนังสือไปถึงทางกัมพูชา สาระของหนังสือก็จะบอกว่าประการแรกเนี่ย ที่ทางกัมพูชาบอกว่าถูกจับกุมตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเราได้มีการตรวจสอบพิกัดแล้ว แล้วก็พบว่าจุดที่เราตรวจสอบพิกัดนั้น ได้อยู่ทางด้านขวาของเส้นที่ปรากฏเป็นเส้นตรงระหว่างเขตแดนซึ่งก็เป็นแผนที่1:50,000นะครับที่เราใช้ความจริงกัมพูชาก็จะใช้1:200,000นะฮะซึ่งก็จะทำให้ล้ำเข้าไปมากแต่ของเราเนี่ยปกติที่เป็นแนวเขตปฏิบัตินะครับเพราะยังเส้นเขตแดนยังไม่ได้กำหนดเนี่ยเราก็จะใช้การลากเส้นตรงจากหลักเขตที่เป็นจริงตรงนี้แล้วก็เป็น L7018 หรือแม้กระทั่ง L7017 ซึ่งทำมาก่อนหน้านี้30 ปีนะครับผมก็ไปตรวจสอบดูแนวเขตก็จะเรียกว่าไม่หนีกันละครับที่เป็นเขตระหว่างหลักเขต46กับหลักเขต47นะครับเมื่อเราแจ้งนี้เราเพียงแต่แจ้งข้อเท็จจริง แล้วเราก็ไม่ได้บอกรัฐบาลไทยไม่ได้บอกว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นของกัมพูชา ยิ่งไปกว่านั้นในหนังสือฉบับนั้นเราก็บอกด้วยว่าแม้ว่าตรงนี้จะอยู่อีกข้างของเส้นนี้ก็ตามเนี่ย แต่โดยที่ระยะทางห่างออกมาไม่มากเนี่ยเราได้ยืนยันไปด้วยครับว่าบุคคลทั้ง7นั้นไม่มีเจตนาที่จะรุกล้ำเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชา และไม่มีเจตนาในการที่จะไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือประกอบอาชญากรรมทั้งสิ้น ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่าพี่น้องประชาชนจะได้สบายใจว่ารัฐบาลไทยนั้นไม่ไปบอกว่าบุคคลเหล่านี้รุกล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชาหรือไม่อย่างไรและที่สำคัญก็คือยืนยันความบริสุทธิ์ของบุคคลทั้ง7แต่แน่นอนครับเมื่อทางกัมพูชาส่งคนเหล่านี้ขึ้นศาล นะครับเราก็ต้องระมัดระวังว่าการที่เราพูดจาอะไรตรงนี้จะไปกระทบ กับบุคคลทั้ง7ที่อยู่ที่นั่นหรือไม่นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็พยายามที่จะเร่งรัดให้บุคคลทั้ง7เนี่ยสามารถได้กลับมาเมืองไทยเพื่อที่เราจะได้มีการดำเนินการต่างๆต่อไป นะครับ